คนที่ใช่ในหัวใจเธอ ตอนที่ 41 ถ้ำตับเตา ก่อนกลับลำปางสุทธิวันในฐานะเจ้าถิ่นหนุ่มเชียงใหม่ ชวนสาวลำปางไปเที่ยวชมวัดถ้ำตับเตา ที่อยู่ในเขตเวียงชัยปราการ พอไปถึง เขาก็สวมบทบาทของไกด์นำเที่ยว บรรยายในระหว่างเที่ยวชมให้เธออย่างยืดยาว ชื่อวัดเนี้ย ชื่อวัดถ้ำตับเตา เป็นชื่อเรียกเพี้ยนมาจากคำว่า ดับเต้า หมายถึงการดับขี้เถ้าที่เกิดจากการเผาไหม้ของป่า คันเรียกกันไปนานเข้า ก็เพี้ยนมาเป็น ดับเต่า แล้วก็กลายเป็น ตับเต่าในปัจจุบัน ไม่ปรากฏหลักฐานว่าเกิดขึ้นในยุคสมัยใด สันนิษฐานตามสิ่งที่พบภายในวัดก็คือพระพุทธรูปปางไสยาสน์องค์ใหญ่ ความยาวราว 9 เมตร ในศิลปะแบบอยุธยา ตามคำบอกเล่าของท่านเจ้าอาวาสรูปปัจจุบัน สันนิษฐานว่าน่าจะสร้างขึ้น ในสมัยสมเด็จพระเอกาทศรสครับ โอ้โห ท่องนานไหมคะ ลูกศิษย์หลวงพ่อ ก็ไปอ่านมาด้วยบ้างนิดหน่อย เจ้าถิ่นต้องเตรียมพร้อมครับ เราไปดูถ้ำกันดีกว่า สระน้ำที่นี่มีปลาเยอะแยะเลยนะคะ มันว่ายไปว่ายมาเมื่อเราเดินเข้ามาใกล้ ใช่แล้วครับ มันรับรู้ได้ว่าถ้ามีคนมา มันจะต้องได้กินอาหาร มันจะว่ายเข้ามาหา มีอาหารปลา แบบเม็ด วางไว้ให้เรานะเอาเงินไปใส่ในตู้รับบริจาค แล้วหยิบอาหารปลานะที่เป็นถุงมาโปรยให้มันได้เลยครับ หนุ่มสาวทั้งสอง พากันโปรยอาหารให้ปลาในสระน้ำและพูดคุยกันไปตามประสา ถ้าปลาที่อยู่ในน้ำมันพูดภาษามนุษย์ได้ มันอาจจะอวยพรว่า ขอให้ทั้งสอง เป็นกัลยาณมิตร ดูแลซื่อสัตย์ต่อกันและกัน ตราบชั่วชีวิต แทนการขอบคุณ ให้ได้ยินก็เป็นไปได้ ถ้ำตรงนี้เรียกว่าถ้ำแจ้ง ก็คือถ้ำสว่างนั่นแหละ น้องก็เป็นคนเหนือเหมือนกันค่ะ ลำปางเขาก็เรียกสว่างว่าแจ้งเหมือนกัน สุทธิวรรณยิ้มให้เธอแบบเขินๆ ลืมตัวไปว่ากำลังพูดคุยอยู่กับสาวเหนือคนลำปาง ที่มันสว่าง เพราะผนังถ้ำด้านบน มีช่องเปิดเป็นรูขนาดใหญ่แสงสว่างส่องถึง แต่ก็สว่างแค่ปากถ้ำ ลึกเข้าไปก็ต้องมีไฟฉายหรือแสงไฟอื่นๆมาช่วยครับ อ้อ นี่เป็นพระพุทธรูปปางไสยาสน์องค์ใหญ่นี่คะ และยังมีปางสมาธิอยู่ใกล้นี้ด้วยครับ เรามากราบพระพุทธรูปพร้อมกัน เมื่อกราบพระพุทธรูปทั้งสององค์แล้ว สุทธิวรรณชวนเธอไปยังถ้ำมืด พอเข้าไปถึงปากถ้ำกมลการก็บอกว่าน่ากลัว เกิดมีงูหรือสัตว์มีพิษจะอันตราย ทั้งสองจึงพากันออกมาถึงที่รูปปั้นปริศนาธรรม ที่มีแท่นสูงเป็นเสาใหญ่ ข้างบนสุดเป็นพระพุทธรูป ใบหน้ายิ้มละไม นั่งสงบนิ่งบนฐานดอกบัว ที่มีลูกโลกกลมๆ อยู่ถัดลงมาอีกชั้นหนึ่ง รอบๆลูกโลก เป็นรูปคนทั้งชายหญิง ใช้มือจับลูกโลกและห้อยขาอยู่ ปริศนาธรรมนี้สร้างมาเพื่อเตือนใจมนุษย์เราทุกคน ว่าถ้ายังไม่พ้นทุกโศกทั้งปวง ก็จะต้องเป็นอย่างนี้ ซึ่งต่างจากองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ตรัสรู้อมตะธรรมไปแล้ว จึงพ้นและอยู่เหนือโลกแล้ว โลกในที่นี้มีความหมายลึกซึ้งนะคะ ใช่แล้วครับ โลกก็คือหมู่สัตว์อย่างพวกเรา ที่ยังต้องเวียนว่ายในวัฏสงสาร อย่างน้องถ้าไม่พ้นโลก ก็ขอให้ทุกข์น้อยที่สุดค่ะ ให้ได้อยู่กับคนที่ดี เป็นกัลยาณมิตร ซื่อสัตย์ต่อกันและกัน ตลอดชีวิตก็พอค่ะ พี่เคยอ่านประวัติหลวงปู่มั่น ภูริทัตโต น้องรู้จักไหม พอรู้จักค่ะ หลวงตามหาบัว ญาณสัมปันโน ก็ลูกศิษย์ท่านนี่คะ สุทธิวรรณยิ้มอย่างปลื้มปิติในความรู้และความสนใจที่ตรงกันของกมลการ ท่านบอกว่าในอดีต มีพระอรหันต์มาที่ถ้ำตับเตา บำเพ็ญเพียรภาวนาที่นี่สองรูป ดีจริงนะคะ ที่เราได้มาที่นี่ อย่างน้อยก็ไม่ใช่ที่ที่ไม่เหมาะสมเต็มไปด้วยอบายมุข ใช่แล้วครับ ต้นไม้ที่ร่มรื่น อากาศเย็นสบาย ปราศจากมลพิษ น้ำที่ใสสะอาด ออกซิเจนที่บริสุทธิ์ มีคุณค่ากว่าควันพิษ หรือของที่เป็นโทษภัย และสิ่งแวดล้อมที่เป็นคนพาลเกเร พี่ได้อ่านหนังสือของพระภิกษุรูปหนึ่งที่ท่านเคยมาบำเพ็ญเพียรที่นี่ ท่านเขียนภาพปริศนาธรรมไว้ภาพหนึ่ง พี่ยังจำได้ไม่เคยลืม ภาพอะไรคะ เป็นภาพการ์ตูนเขียนรูปมนุษย์หลายคน แย่งก้อนน้ำแข็งก้อนเดียวกัน เริ่มจากคนแรกที่ถือก้อนน้ำแข็งนั้น น้ำแข็งจะก้อนใหญ่เต็มมือ พอแย่งกันไปถึง 4-5 คนไปถึงคนสุดท้าย ก้อนน้ำแข็งในมือนั้น ก็ละลายกลายเป็นน้ำที่เปียกมือจนหมด แล้วภาพนี้มีชื่อไหมคะ มีครับ ภาพนี้มีชื่อว่า แย่งความละลาย ท่านจะเป็นพระอรหันต์ที่มาบรรลุธรรมที่นี่หรือเปล่าคะ ความละลายของน้ำแข็งที่ท่านเปรียบเปรยไว้ เป็นสิ่งที่ปุถุชนอย่างเราพากันแย่งเอา แต่ท่านน่ะหมดความอาลัยใยดีแล้ว อาจเป็นไปได้ ความสุขทางโลกที่เปรียบดั่งก้อนน้ำแข็งละลาย ที่มนุษย์ยังมีกิเลสฆ่าแกงแย่งกันอยู่ แต่ท่านนั้นอยู่เหนือโลกแบบนั้นแล้วครับ โปรดติดตามตอนต่อไป